วันนี้พี่ต่ายจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยว วัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะคะ ก่อนที่เราจะมาเที่ยวถ้ำ เราก็ต้องมาเรียนรู้ผังก่อนนะคะ จุดทุกจุดนะคะ ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีแผนที่อธิบายให้เราว่าแต่ละจุดคืออะไร เครื่องหมายคืออะไรนะคะ เมื่อเรารู้ผังเสร็จเราเดินขึ้นไปเลยนะคะ จุดแรกที่เราเข้ามาชมก็คือน้ำตกจปรนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ สมัยยุคของ พระสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านเคยประพาสนะคะ เสด็จประพาสทางม้ามาที่นี่โดยมี สลักไว้นะจปรนะคะ ตรงนี้น้ำตกตรงนี้จึงเรียกว่าน้ำตกจปรซึ่งเป็นน้ำตกธรรมชาตินะคะ มีปลาเยอะมากนะคะ ที่เราถ่ายตรงนี้ก็จะเป็นวังปลานะคะ เป็นวังปลาเลยค่ะนะคะ เป็นลักษณะเหมือนถ้ำค่ะ เป็นลักษณะเหมือนถ้ำและเป็นปลาธรรมชาติแหวกว่ายอยู่อย่างธรรมชาตินะคะ สวยงามค่ะนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่รื่นรมนะ เป็นเหมือนสวนป่านะคะ เป็นเหมือนสวนป่าเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นวังเลยนะคะ วังปลานะคะ ที่พี่ต่ายพูดถึงค่ะ ค่ะ จากวังปลาเราจะเห็นไหมคะทำไมถึงเรียกว่าวังปลา ก็จะเป็นก้อนหินเป็นลายสลับซับซ้อนและปลาก็อยู่ใต้นะคะ เรามาดูประวัติของวัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะคะ อยู่เขตตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ประวัติของถ้ำนี้นะคะ มีอย่างคร่าวๆเป็นสถานที่ สายของพระวิปัสสนา ซึ่งอยู่ท่ามกลางหุบเขาล้อมรอบด้วยหุบเขาทั้ง3ด้าน ชาวบ้านเรียกละแวกนี้ว่าเขาน้ำพุ ภายในถ้ำนะคะ มีหินงอกหินย้อยสวยงาม มีทั้งถ้ำเล็กถ้ำใหญ่ สามารถเดินเข้าไปชมความงามในถ้ำได้นะคะ แล้วก็มีร่องรอยประวัติศาสตร์มากมายในถ้ำที่น่าสนใจที่สุดก็คือถ้ำพระโพธิสัตว์ตามชื่อของวัด ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เรามาพัก ซึ่งจะเป็นจุดชมปลาธรรมชาติค่ะ สวยงามมากนะคะ เห็นแล้วแบบมีความสุขนะคะ อยู่กับธรรมชาติเนี่ยค่ะ ปลาทั้งนั้นที่เราเห็นค่ะ น้ำกระเพื่อมเนี่ย ฝูงปลาค่ะ แหวกว่ายน้ำ น้ำตื้นๆนะคะ น้ำไม่ลึกเลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นน้ำตกธรรมชาตินะคะ น้ำตกตรงนี้เนี่ยนะคะ จะสวยงามก็ตอนหน้าฝน พี่ต่ายมานะคือช่วงแล้งและน้ำจะมีน้อยและน้ำจะมีไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังพอได้ยินเสียงน้ำตกอยู่บ้างเห็นไหมคะ ค่ะ ทางขึ้นถ้ำนะคะ ก็จะเป็นทางที่สะดวกสบาย บันไดทั้งหมด 300 กว่าขั้นนะคะ ถ้ำพระโพธิสัตว์อยู่บนยอดเขาเลยนะคะ อยู่บนยอดเขาเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ใครที่จะเดินขึ้นเขาตรงนี้พี่ต่ายแนะนำให้วอร์มกำลังขาให้ดี แล้วก็พกยาแก้ปวดมาด้วยนะคะ ไม่งั้นขาจะตึงน่องจะตึงสำหรับคนที่ไม่เคยเดินขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆบันไดนะเป็นบันไดทางวนขึ้นลงนะคะอันนี้เป็นทางขึ้นเราจะขึ้นจุดนี้นะคะซึ่งเป็นบันไดปูนเป็นหินปูนค่ะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก็จะมีจุดพักเป็นระยะระยะนะคะเรามาดูจุดพักกันเห็นไหมคะมีจุดพักนะคะจุดพักเราก็สามารถชมวิวได้ซึ่งเป็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นธรรมชาติงดงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะอยู่ท่ามกลางป่าที่ร่มรื่นค่ะอากาศจะไม่ร้อนนะคะเนื่องจากแสงแดดเนี่ยจะส่องไม่ค่อยจะถึงเท่าไหร่ นะคะต่อให้มีแดดร้อนๆนะคะก็แสงก็ส่องไม่ถึง นะคะเพราะว่าเส้นทางธรรมชาติท่องเที่ยวธรรมชาติตรงนี้จะลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ลัดเลาะขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่เห็นค่ะ เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆจุดแรกที่เราเข้ามาชมก็คือถ้ำเลียงผานะคะถ้ำนี้เนี่ยจะเป็นถ้ำที่อยู่อาศัยของเลียงผา แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชะง่อนหินนะคะเป็นชะง่อนหินแล้วก็สามารถบังแดดบังลมได้ดีอากาศ ปลอดโปร่งนะคะเหมาะสำหรับมานั่งประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ เลียงผาน่าจะมาอยู่ที่นี่มาก่อนมาหลบมาอยู่ที่นี่นะคะเขาจึงเรียกว่าถ้ำนี้ว่าถ้ำเลียงผาค่ะ ค่ะเรามาชมทุกมุมนะคะ ของถ้ำเลียงผากันนะคะเป็นจุดที่เรามาชมถ้ำกันแล้วนะคะ จากถ้ำเลียงผานะคะก็จะเป็นจุดพักที่2นะจุดพักที่2ตรงนี้ยังมีกุฏิเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะให้กับผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่ค่ะนะคะก็จะมีป้ายบอกว่าห้ามเข้านะคะจากจุดนี้ก็จะมีระฆังและมีบันไดขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะคุณสามีบอกลม <laughs> ออกหูแล้วนะคะก็ขอพักก่อนพักยกนะคะเอาน้องข้าวฟ่างใส่กระเป๋านะคะสะพายเลยนะคะแบบนี้เพราะน้องเนี่ย300กว่าขั้นน้องคงปีนไม่ไหวน้องจะเหนื่อยนะคะก็เลยเอาน้องใส่อ้าวละค่ะนะคะมาถึงตรงนี้แล้วค่ะถ้ำพระโพธิสัตว์ปากทางเข้าถ้ำแล้วนะคะไปเดินเข้าไปในถ้ำกันเลยค่ะ พอเราเข้ามาในถ้ำนะเป็นถ้ำที่ใหญ่พอสมควรนะคะถ้ำนะคะใครที่มาแนะนำให้มาก่อน5โมงนะคะหลังจาก5โมงเขาก็จะปิดนะคะก็จะมีพี่ๆหนึ่งท่านที่เป็นเหมือนกับเป็นมัคคทายกหรือว่าไกด์นำเที่ยวนะคะตอนที่พี่ต่ายขึ้นมานั้นนะคะพี่ต่ายขึ้นมากัน2คนเนาะไม่ได้เชิญท่านมาด้วยแต่ว่ามาเจอกันในถ้ำมารู้ประวัตินะคะ จุดไฮไลท์ของถ้ำนี้ก็คือภาพเขียนบนผาไม่ใช่ภาพเขียนเขาเรียกว่าภาพอันตรงนี้จะเป็นอธิธาตนะคะอธิธาต พี่ต่ายเดินมาก็จะมีพระภิกษุอีกหนึ่งคณะนะคะที่ท่านเดินนำหน้ามาคณะหนึ่งพอมาถึงก็เหนื่อยขอพักก่อนนะคะ เป็นอธิธาตของพระอรหันต์นะคะที่อยู่ตรงจุดนี้หลังจากนั้นเราเดินเข้าไปค่ะ เดินเข้าไปชมถ้ำผนังถ้ำนะคะเหมือนกับฉาบปูนนะคะเหมือนกับฉาบปูนเลยนะคะ ฉาบปูนไว้ค่ะ คือสวยงามมากนะคะ สวยงามแล้วก็ที่สำคัญเป็นถ้ำที่สะอาดมากนะคะ เป็นถ้ำที่สะอาดไม่มีกลิ่นอับและอากาศโล่งโปร่ง หายใจสะดวกนะคะ ประกอบไปด้วยหินงอกหินย้อยที่สวยงาม จุดเด่นก็คือตรงนี้ค่ะไฮไลท์ ภาพตรงนี้นะคะ เป็นภาพสลักนูนต่ำนะคะ เป็นภาพสลักนูนนะคะ รูปบุคคลอริยต่างๆ ซึ่งเป็นศิลปะ สมัยทราวดีในช่วงราว พุทธศตวรรษที่ 13-14 สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นภาพที่บรรดาเทพทั้งหลายเฝ้าทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมเพื่อโปรดสัตว์ในโลก นอกจากเป็นภาพสลักในถ้ำแล้วยังมีถ้ำหินงอกหินย้อยอีกนะคะ ที่งดงามค่ะนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ รูปร่างต่างๆอีกมากมายนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าถ้ำนี้น่าจะถูก ให้ใช้ให้เป็นที่จำศีลภาวนาของนักบวชฤาษีมาก่อนนะคะ ค่ะ นี่คือที่มาที่ไปของถ้ำพระโพธิสัตว์ค่ะ พี่ต่ายก็เดินเข้ามาในโพรงถ้ำเป็นโพรงถ้ำที่ใหญ่มากนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะที่ขึ้นมาสักการะบูชาค่ะนะคะ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ พื้นจะเป็นพื้นดินธรรมดานะคะ เป็นพื้นเดิมๆนะคะ แต่ว่าสะอาดมากค่ะ ก็เข้าไปเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละจุดนะคะ จุดนี้ก็จะมี เดินเข้ามาเห็นไหมคะ มีหินงอกหินย้อยค่ะ เป็นโถงถ้ำใหญ่มากนะคะ ตลอดทั้งโถงถ้ำเพดานถ้ำก็เหมือนจะเอาปูนมาฉาบ แต่ไม่ใช่ปูนนะคะ เป็นลักษณะพิเศษของที่นี่ก็คือ เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เสาหินแกะสลัก นะคะ ซึ่งมีพระเถระท่านมา จำวัดที่นี่นะคะ แล้วท่านมาอยู่ที่นี่ แล้วท่านก็มาแกะสลักนะคะ พูดถึงธรรมนะคะ พี่ต่ายได้อ่านมันไม่ชัดเนาะ พวกเราลองอ่านเอากันแล้วกันนะคะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระผู้ที่สันโดษแล้วก็ชอบสันโดษแล้วก็มาธุดงค์นะ ก่อนที่จะมาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ค่ะ นี่คือเสาหินสลัก ในยุคของเรานี่แหละนะคะ ผ่านไปประมาณสัก 30-40 ปีนะคะ เสาหินสลักนี้ก็คือสลักมาทีหลังนะคะ ในยุคของเราแล้วนะคะ อันนี้ เสาหินแท่งนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เดินเข้าไปในถ้ำเรื่อยๆนะคะ พอเราเดินเข้าถ้ำ ถ้ำนี้เป็นถ้ำใหญ่นะคะ ถ้ำใหญ่ไม่ต้องลอดนะคะ กว้างขวาง คนสามารถเดินสวนกันไปมาสะดวก อันนี้คือจุดสุดท้ายของถ้ำนะคะ จุดสุดท้ายของถ้ำตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ห้องโถงใหญ่ นะคะ เป็นสถานที่มานั่งประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ นี่อีกห้องโถงหนึ่งนะคะ ก็จะมีรูปนะคะ เป็นพระพุทธรูป เหมือน ท่านกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ค่ะ นี่คือจุดสุดท้ายของถ้ำแล้วเนาะ จากนั้นพี่ต่ายก็เดินสำรวจซอกเล็กซอกน้อยแล้วนะคะ เป็นโพรงถ้ำแต่ละโพรงนะคะทางเดินสะดวกสบายแล้วก็จะมีไฟนะคะ ตลอดเส้นทางถ้ำนะ เป็นถ้ำที่มีความปลอดภัยนะคะ ไม่มีอันตรายและก็ไม่มีค้างคาว สะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหินย้อยนะคะ ที่เป็นเกล็ดนะคะ หินบางก้อนเป็นลักษณะของคล้ายๆศิวลึงนะคะ ที่เป็นหินงอกหินย้อยที่นี่ค่ะนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของโถงถ้ำค่ะนะคะ อีกมุมหนึ่งจะมีทางไปเรื่อยๆ โดยที่เราเดินตามไฟเลยนะคะ เดินไปตามไฟที่สว่างไสวนะคะ บางท่านก็มาที่นี่ก็เหนื่อยก็นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมในถ้ำนะคะ ซึ่งสำหรับผู้ที่รักการปฏิบัติธรรมนะคะ มาทำสมาธิที่นี่ก็จะดีมาก เห็นหินงอกหินย้อยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ จากจุดนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปชมอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะของหินงอก หินย้อย อันนี้เป็นหินย้อยนะคะ ไม่ใช่หินงอก หินย้อยอันนี้นะคะ จะเป็นเหมือนเกล็ดอะค่ะนะเกล็ดสีขาว แล้วก็เป็นลักษณะของรูปศิวลึงนะคะ ซึ่งศิลปะที่นี่ยุคสมัยทราวดีนั้นเป็นศิลปะแบบผสมผสานนะคะ ระหว่างพุทธกับพราหมณ์นั่นเองค่ะนะคะ มาชมถ้ำกันนะคะ อันนี้ชัดเลยนะคะศิวลึง ชัดเจนมากนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่ได้มานี้พี่ต่ายได้มาจากไกด์นำเที่ยวแล้วก็มาจากค้นข้อมูลจาก Google นะคะ ซึ่งมีทีวีหลายช่องนะคะที่มาถ่ายทำค่ะ อันนี้ความสูงนะคะของภาพที่สลักนูนไว้นะคะ ซึ่งเป็นภาพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรด เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายณถ้ำแห่งนี้ค่ะ ความสูงประมาณนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ อยู่ด้านนอกซึ่งสว่างมากเลยนะคะ คุณพ่อกับน้องข้าวฟ่างนะคะ มาถ่ายเป็นที่ระลึกค่ะลุ้นระทึกเป็นที่ระทึก เอ้ยไม่ใช่ที่ระลึกค่ะ ตอนลงเราลงอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งบันไดนี้เป็นบันไดวนทาง